ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าน้องๆทุกคนที่สอบ IGCSE แล้วก็ A-level ต่างทราบคะแนนแล้วก็เกรดของตัวเองกันครบหมดทุกคนแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสอบของ Exam Board ไหนก็ตามนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงตัว Service ที่น้องๆสามารถทำได้หลังจากที่เราทราบเกรดแล้วนะคะ 2 ตัวก็คือตัวที่เรียกว่า Recall แล้วก็ตัวที่เรียกว่า Remark นั่นเองค่ะ Recall ก็คือการขอนำ paper ที่เราสอบไปแล้วอะค่ะกลับมาดู ซึ่งในการดูเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราทำผิดตรงไหนยังไงนะคะ ได้ทราบจุดอ่อนของตัวเองด้วยว่าตรงจุดไหนที่ทำให้คะแนนเราหายไปนะคะกับอีกแบบหนึ่งอาจจะต้องบอกก่อนว่าตัว Recall ไม่ได้มีการคะแนนเราไม่เปลี่ยนเนาะเราแค่ขอ paper ที่เขาตรวจไปที่เราทำไปแล้วเขาตรวจกลับมาเช็คดูเท่านั้นเองนะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Remark Remark ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราขอให้ทางกรรมการที่เป็นคนตรวจข้อสอบของเราอะค่ะตรวจข้อสอบของเราให้ใหม่ กรณีนี้จะมีประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆที่ทำคะแนนออกมาแล้วได้เกรด ต่างกับเกรดที่สูงขึ้นนิดหน่อยตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าน้องๆได้เกรดออกมาเป็นเกรด B แล้วก็คะแนนที่ได้หรือ UMS ที่ได้อยู่ที่ประมาณ 78 79 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น 80 มันจะกลายเป็นเกรด A อย่างเงี้ยเราจะสามารถขอ remark ได้แล้วก็แนะนำให้ขอด้วย เพราะว่ามันมีโอกาสที่เมื่อตรวจใหม่คะแนนของเราจะมีการปรับขึ้นได้นะคะ กรณีแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าการ remark มันสามารถปรับได้ทั้งคะแนนขึ้นแล้วก็คะแนนลงนะ เพราะว่ามันเป็นการตรวจใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วเราจะพิจารณาได้ยังไงว่าแล้วเราสมควรที่จะตรวจใหม่ไหมเพราะว่ามันมีโอกาสที่คะแนนจะปรับลงด้วยนะคะ ก็จะแนะนำว่าถ้าเรารู้สึกว่าคะแนนของเราต่างกับเกรดที่สูงขึ้นนิดหน่อยนะคะ การทำ remark จะมีประโยชน์มากๆนะคะ หรือถ้าเกิดน้องๆคนไหนไม่ชัวร์ไม่แน่ใจว่าควรจะต้อง remark ดีไหมนะคะ ก็สามารถปรึกษากับคุณครูที่สอนที่โรงเรียนก็ได้ หรือว่าทักมาสอบถามกับทาง counselor ของทางศูนย์เราที่เป็น ทาง ที่ LINE แอดหรือว่าทางเบอร์ติดต่อที่จะขึ้นให้ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ